กำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างกับคู่เรา
ทำไมครับ
มันรู้สึกว่ามันดูนำกันมากคู่เรา
หมายถึง
คือ
จูมาร์กเหรอครับ
ไม่ดูแบบว่าแม้จะทะเลาะกันแต่ดูรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลา
อ๋อ
ความจริงเป็นภาระครับนี่คือเป็นภาระ
โอ้โห เก่งมากเลย
เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขารู้ไงว่าจูเป็นคนที่แบบว่าพึ่งพาได้จริงๆอ่ะฟอสอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหาจูใครก็โทรหาจูเพราะจูเป็นที่พึ่งพาที่ดี
อ่า ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงต้องให้เขาต้องให้เขา
แต่เวลาจูมีปัญหาไม่รู้จะโทรหาใครไม่พึ่งไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองใช่พึ่งตัวเอง
เออเออ เออ
สวดมนต์อย่างเดียว
เออเป็นไงบ้างรู้สึกว่าเป็นไวรัลคู่เรา
ครับ
ครับ
อย่างบุ๊กเหมือนบุ๊กจะเถียงสู้จูไม่ค่อยได้
อ่ะบุ๊กยืนอย่างนี้นี่เป็นบุ๊กจูป่ะเนี่ย
แล้วเขาดูกันเยอะแยะเขารู้
หน้าผมหล่อไง
โอ้โห
คุณสวย
แล้วผ้าพันคอไปไหนแล้วมาแล้วเนี่ย
อย่างหลายคนม
รัดคอไปหน่อย
อ๋อ
องว่าเราทะเลาะกันจริงไหมหรือว่าเถียงแค่คอนเทนต์
บางครั้งครับ
ทะเลาะกันจริงครับ
ทำไมอ่ะเอา
อ่ะ
ทะเลาะกันจริงคือยังไง
คือทะเลาะกันแบบว่าหมายถึงว่าเหมือนปากมันว่างแล้วมันก็หน้าตามหน้าหมันไส้ไม่ค่อยอยากจะชมมันเท่าไหร่อ่ะก็เลย
ส่วนมากบุ๊กจะเถียงสู้มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ่า
ใช่
คือแบบอันเนี้ยดูหน้าตาดิ ชอบทำหน้าอย่างเงี้ยเวลาแบบว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ เอ้าตายแล้วเหรอ
อยากเถียงมากเลยแต่เถียงสู้ไม่ได้จริงๆครับ
อ่าแล้วจริงๆใครเป็นคนเริ่มส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นจู
นี่ครับ
จูจะเป็นเครื่องบุ๊กก็นั่งอยู่เฉยๆบุ๊กนั่งมึนๆของบุ๊กอะจูก็แบบมาด่าแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ไอ้ไม่จริงขอเถียงสุดตัว
หาเรื่องวัน LOL เข้ามาบุ๊กนั่งพักผ่อนแบบ
ฟ้าผ่านะบุ๊กกูบอกเลย
เอาเลย
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวบอกกันตรงนี้ค่ะ
ฝนตกด้วย
คือปกติอะบุ๊กมันจะเข้ามาแบบว่าชอบมาแบบมาบัฟอะไรเงี้ยอย่างเช่นไปเล่นฟิตเนสมาโอ้ยกล้ามใหญ่แน่นมากเลยแต่จริงๆมันอันฟิตเดียวอ่ะเหมือน คือ
มีหลักฐานเดี๋ยวจะปล่อยลง X
ลงเลยค่ะ
เดี๋ยว
ลงเลยค่ะ
จะตัดช่วงเฉพาะช่วงที่คุณ
แน่จริงตัดให้เต็มตัดให้เต็ม
ขอค้านนิดนึงครับจูเวลาลงคลิปอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบุ๊กอะชอบลงคลิปที่แบบบุ๊กเป็นผู้เสียหายอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วอะอันเนี้ยเป็นผู้ก่อการร้ายก่อเหตุ
นี่เป็นคนโดนกระทำด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
อยู่เฉยๆ แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็มาด่ามานี่ตลอดเลย
เอารักไปรักไป
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นบุ๊กกี้เพราะจูเป็นคนตั้งให้
ใช่ บุกกี้
ทำไมดูน่ารักขนาดนั้นน่ะ
จริงๆเพิร์ทเป็นคนตั้งนะ
จริงเพิร์ดเป็นคนตั้งให้เพิร์ดเขาจะชอบแบบว่าเรียกทุกคนน่ารักน่ารักแบบตาต้าบุก
ใช่
อ่า
กี้มาเขาก็เรียกมาว่าชักกี้อย่างเงี้ย
เออ
จูจูจูดี้
เขาเรียก เขาเรียกเขามีหลายสรรพนามต้องไปถามเขาเอง
เออ แม้ในโลกโซเชียลเราจะดูเหมือน
ครับ
ไม่ถูกกันแต่ไปออกกำลังกายด้วยกันไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันมัน
ครับ
แข่งขันเขาเรียกว่าการแข่งขันครับถ้าสมมุติว่าเราเอาศัตรูของเรามาอยู่ใกล้ตัวเราจะได้รู้ได้ว่าเขามีพัฒนาการแบบไหนแล้วบ้าง
เอาเหรอ อ่า
ตอนนี้เราแข่งเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายกันอยู่ครับ
อ่
ใช่
ซึ่งตอนที่แข่งกันมาก
า เออ
แข่งกันขึ้น
แต่เดี๋ยวผอมมากเลยนะเห็นไหม
อ่ะอย่างคลิปออกกำลังกายล่าสุดมันคือยังไงที่ฟอสลงอ่ะ
อ๋อตอนนั้นเสร็จงานครับ
เออ
ใช่แล้วก็นัดกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ากินเยอะก็เลยชวนกันไปเล่นออกกำลังกายกัน 3 คน
อ่าหลายคนก็รู้สึกว่าอุ้ยอยู่ดีก็สมานฉันท์รักกันแบบนู่นนี่นั่น
ใช่ อ๋อกล้องมีกล้องอยู่
<laughs> คือถ้าฟอสอยู่จะตีกันไม่เยอะฟอสไอ้ฟอสชอบดู
เออเออเออ
ไอ้ฟอสชอบดู
จริงๆฟอสเขาจะเป็นคนห้ามป่ะหรือว่ายังไง
เขาเป็นคนถ่าย
ไม่ห้ามฟอสเป็นคนถ่ายครับ
เออ
ฟอส
เขาชอบให้เราตีกันเหรอ
เขาชอบดูมากเลยเขาบอกว่าแบบว่าบางทีเขากลับบ้านไปเขาไม่มีเวลาเปิดทีวีดูเขาก็มาดูจูกับบุ๊กตีกัน
เขาบอกเขาสนุกของเขา
มันเป็นความสะใจเหรอ
น่าจะ
สะใจ
อ่ะแล้วเขาไม่ปกป้องบุ๊กเลยเหรอโจ
นะครับ
เขาไม่ปกมันบุ๊กสองคนเนี้ย
เขาเชียร์ด้วยซ้ำ
ฟอสเนี่ยนะเอาจริงอะเป็นคนที่แบบว่าซึนๆ เขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยแสดงความรักมากแต่เขาจะชอบแบบว่า โทรมาแล้วแบบว่า feel ว่า
อย่าไปแกล้งบุ๊กเยอะอย่างนี้เหรอ
ฝาก เนี่ย ไม่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เขาไม่ได้อย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวฝากดูฝากพูดกับบุ๊กเรื่องนี้ฝากดูบุ๊กเรื่องนี้
ไม่น่ามีไม่น่ามี เอาจริงเหรอ
มีนะมีจริงแบบฝากดูบุ๊กเรื่องนี้หน่อยแบบว่าไม่อยากไปพูดไปพูดมาแล้วแบบว่าเขินอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงแต่เขาแบบว่า
รู้ยังมาร์คก็มี
ฮะ
มาร์คก็มี
ด่า
ด่าให้หน่อย พี่บุ๊กไม่ไหวแล้วผมไม่กล้าพูดแล้วด่าไอ้พี่จูให้หน่อย
รู้แล้ว รู้แล้ว โอเครู้แล้วรับเรื่อง
จริงเหรอมาร์คไม่น่าต้องให้ตัวช่วยนะเพราะว่ามาร์คเป็นคนเดียวที่สามารถ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ใช่
จูรับมือกับมาไม่ไหวจริงๆฮะ
มาร์ ครักจูมากครับ มาร์ครักจูมาก
ใครบอก อ๋อ
มาร์คบอก
โอเค บอกให้มามาบอกอะต่อหน้าสิ
จริงเหรอ
ว้า
โอ๊ย เหยียบเขาทำไม
มึงเหยียบกู
มึงก็เหยียบกู ครับ
แต่อย่างล่าสุดจูบอกว่าจูซึ้งในคอนเสิร์ตเขา
ครับ
กับซีนเขาไอฟอร์บุ๊กในซีน
คือจูอะเห็นมาตั้งแต่วันแรกๆที่เขาซ้อมเพลงนี้คือจูเคยโทรไปหาบุ๊กรอบหนึ่งแล้วบุ๊กกำลังเรียนร้องเพลงอยู่ก็ถามเรียนร้องเพลงเพลงอะไรบอกว่าเพื่อนสนิทก็บอกว่าร้องไปไหนจะไปทำอะไรผมก็บอกว่าร้อง
อ่า
ถามจูก็ฟังมันร้องแล้วมันก็บอกว่าถามจูว่าร้องดีไหมจูบอกร้องดีมากร้องดีมากแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเศร้าเลยอ่ะดูแบบดูไม่ค่อยอกหักเลยอ่ะให้เพิ่มความอกหักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง
ความจริง น้ำตาแตก
เออแต่อย่างล่าสุดที่เห็นรูปเขาคู่กันเรารู้สึกว่า moment นั้นมันไม่มีแล้ว
หมายถึงอะไรนะครับ
รูปที่บอกว่าตอนแรกเขาร้องเพลงเพื่อนสนิทใช่ไหมแล้วรูปล่าสุดที่ลงแล้วจูบอกว่า moment ที่บอกเพื่อนสนิทมันไม่น่าใช่เพื่อนสนิทแล้ว
มาเว้นไหนเมื่อที่อ๋อใช่
อ๋อ คุณลง
ลงใน X ใช่ไหมลงใน X ใช่ไหมเขาไม่ใช่เพื่อนสนิท
เออ
เออ
เขารู้เลยว่าเป็น feel แบบว่า แกล้งแกล้งเลิกกันน่ะ
ฮอป
แกล้งทำไม
อันนี้ฮอปเหรอฮอป
รู้คนดูเขาดูออกบุ๊ก
อะไรนะครับ อะไร อันนี้สาววาย เขาบอกอะไรครับ
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
หนุ่มวาย
คนดูเขาดูออกบุ๊กวาแบบว่าแกล้งแกล้งทำเป็นเลิกกันเฉยๆจริงๆรักกันเลยฟอสน้ำตาคือแบบว่าโอ้ยเราทำมันออกมาได้ดีมากเลยโอ้
เออ่ เออ
เออแสดงว่า
ย
moment ที่ญี่ปุ่นมันดูค่อนข้างที่จะ
สองคนนี้มี moment ญี่ปุ่นเยอะมาก ฟอสบุ๊กให้เล่า
เออ
อย่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มัน secret
บุ๊กไม่อยากเล่าให้พี่ฟังบ้างเลยเหรอ
อ๋อ
อะไรนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยววัน
อุ้ยนานๆที
มันเล่าไม่ได้นะสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อหัดพรุ่งนี้นะพี่จะไปถามฟอสนะ
เออ
พฤหัสมีอะไรครับ
พรุ่งนี้ฟอสออกงาน
อ๋อเหรอครับโอเคได้ครับไปถามฟอสดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวเล่าไม่ตรงกัน
มีหลายเรื่องเกิน
หลายเรื่องเกิน
หลายเรื่องเกินเหรอ
หลายเหตุการณ์6คนน่ะ
อ่า
ปวดมากเลย
อ่า
กินข้าวแล้วกินข้าวด้วยกันแล้วก็แบบว่ากินปิ้งย่างแล้ว คือบุ๊กได้กินก่อนคนแรกนี่แปลว่าอะไรเหรอ บุ๊กได้กินก่อนคนแรกใช่ไหมเขาปิ้งเนื้อแล้วเขาก็
อ๋อหิว
อ๋อแล้วเขาคีบให้บุ๊กก่อนคนแรก
เออ
อ่าแล้วจูมาร์กอ่ะ
จูกินก่อนสิครับ
อะไรนะครับ
ดูมาร์คมี moment ไหม
จูมามี moment ไหม
จูมาร์กมี moment ครับ
อ่ะ
จูจะไปแย่งของมาร์กกิน จะเป็น feel นั้น
อ่ะ
อะไรนะครับ
หวานหวานไม่ได้เหรอหวานหวานอ่ะ
มีให้เขาเล่าเองดีกว่า
หวานๆไม่มีครับมีแต่ตีกัน
ไม่แต่
ไม่แต่ในส่วน
ไม่เคยเห็นไหมตีกันจนรักกันน่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าพี่อยากมาถามจูมานานแล้วทำไมถึงต้องถ่ายรูปเป็น
ครับ
signature ทุกครั้งคนอื่นเขาแค่นี้แต่เราต้องแก้มชนตลอดเวลาทุก moment
เออ
แก้มันนิ่ม
แกเอ้ย เป็นการใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิด
เออมันทำไม
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
อะไรทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
เออ
เนี่ยคุณฉวยโอกาสนะ
เออ
มันเป็นยังไงมันต้องมี signature
พอเขาไม่ทำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมางอแงหรอก
เออ
อย่ามางอแงไม่ชอบ
เออไม่พอล่าสุดเพอเขาบอกว่า เขาอ่ะกระโดดขึ้นเตียงอ่ะคุณไล่เขาแต่พอมาร์กอ่ะไม่ได้
หนัก
อ๋อแล้วก็
นะเพิร์ดหนักบอกเลยจริงนะตอนมาร์กอ่ะก็รู้สึกหงุดหงิดนะแต่ไม่มากเข้าใจได้
อ่ะแล้วทำไมไม่ว่าล่ะ
แต่เพิร์ดมันจงใจไง
อ่ะ
มันจงใจคือมันอยู่แล้วคือมันแกล้งมันอยู่แล้วมันจะอยู่เลยมันไม่ยอมลงแล้วมันจะทำให้มันสกปรกที่สุดจูไม่ชอบ
มันแกล้งเรา อืม อืม
ก็เลยสวดมันไปทีหนึ่ง
อ่ะแล้วถ้ามาร์กยังไม่ได้อาบน้ำแล้วขึ้นไปอยู่บนเตียงเราอ่ะ
ได้แต่ว่า
ได้หมดแหละยอม
ได้แต่ว่าอย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวมันสกปรก
อ่ะ ซึ่งเราสองคนนิสัยเหมือนกันตรงนี้
ครับ
ที่ใครยังไม่อาบน้ำไม่ชอบขึ้นบนเตียง
ไอ้นี่ก็รักสะอาดเหมือนกันดูไม่รู้เลย
ไม่ชอบ
ใช่
โอ้โห
ไอ้นี่ก็รักสะอาดเหรอโอ้ตายแล้ว
หน้าผมสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนี้
โอ้
เออ
ใช่เขาไม่อยากเขาไม่ให้ฟอสไม่ที่
ตาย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  อ๋อ
เออ
อ่ะผมก็ใช่ผมก็ไม่ชอบให้คนยุ่งบนเตียงเหมือนกัน
เออ ถ้ายังไม่อาบน้ำ
ใช่ได้ไม่อาบน้ำ
เนี่ยหน้าสะอาดนะแต่หลังเนี่ยเกลื่อนเลย
อันนี้แซวนะแซว
ไอจูอยากให้กูพูด
เนี่ย
เอามาสิมาสิมาสิเอาสิมาสิ
อันนี้ชอบใส่ไข่อ่ะ
เออ
เออ
แต่อยู่ดีก็มันเหมือนกันเรื่องนี้เนอะ
ใช่ชอบตี
ชอบใส่ไข่
ชอบใส่ไข่
เขาอยากตีกันจริงๆไง โอ้โห
เคยมากครับ
อนาคตอาจจะมีครับ
เคยมาก
ไม่มันมีดีกรีมีการที่แบบว่าพอคุยกันมากๆเราไม่เหมือนงอนกันมะแต่ว่า
มี
ใครก่อน
เคยมีงอนกันจริงๆด้วยแบบว่า ทะเลาะกัน อ่ะแล้วคือแซวกันอ่ะแล้วแบบว่าแซวแบบเหมือนแซวผิดเวลาแล้วก็แบบงอนกันไม่คุยกันเลย
จังหวะนรกเหรอ
จูงอน
จริงเหรอ
ไม่คุยเลย
จริงเหรอเอามึงงอนกูเหรอ
กูยังไม่รู้เลย
งอนเลยกูงอนกูแบบไม่คุยเลยอ่ะ
เอานึกว่านี่งอนนี่
แล้วกูเดินหนีเลย นี่อย่างนี้เลยมันเอาขาแบบว่าจูต้องเดินผ่านมาใช่ไหมมันเดินอยู่ตรงกลางแล้วจูงอนมันอยู่มันเอาขา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พาดนี่ไว้ไม่ให้เดินแบบ
อ๋ออ๋อ
คนนะครับนี่
อ๋อจำได้
นี่ทำไม
แต่บูบูยังว่า
ไอ้รู้
รู้ยัง
ไอ้แต่ผมแบบเฮ้ยจูเฮ้ยอย่างนี้
ขอโทษขอโทษ
ใช้งานสโนไวท์อ่ะ
มันเอาขามาวางนี่เลยงอนแบบไม่คุยแล้วแบบว่า
สโนไวท์
ไม่รู้จะแบบเดินทางอื่นไม่ได้ โทษนะครับโทษนะครับ
คือบุ๊กอะตึงๆอะไรใส่จูก่อนไม่รู้ใช่แล้วเราเป็นประเภทที่แบบถ้าเรารู้สึกแบบโกรธหรืออะไรเงี้ยเราจะแสดงให้เขาเห็น เรากลายเป็นว่าสำเร็จไง
แล้วจริงตอนไปง้อเขาเรามีก็เขินไหมบุ๊กหรือว่า
ก็ไม่ก็แบบเอ้ยดีกันไม่อยากแบบไม่อยากให้มันยาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่ามีฟอร์มนิดนึงเขายังไง
ไม่ฟอร์มเลยหายเลย
หายเลย
โอ้โหนี่ก็ง่ายจัง
เอาเพื่อน
หายเลย
ถ้าอย่างนั้นอย่างอนปะอย่างอน
จะเป็นคนงอนง่ายหายเร็วงอนง่ายหายเร็ว
ที่อยากทำรายการคู่กันมั้ย
อยาก
อยากน่าจะหมั่นแต่ขอปูนกับพี่เตด้วย
โอ้โห
ไอ้เพิร์ดอีกคน
ไอ้เพิร์ด ไม่เอาแล้ว
เพิร์ด
พี่เต
เตพอทนเพิร์ดพอเลย เพิร์ดพอเลย
ในรายการจะต้องมีนวมจะต้องมีอะไรไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องมีนวมเป็นอุปกรณ์หลัก
มี เอาเป็นมีดเลยก็ได้
ไม่เมื่อกี้ถ้าสี่คนมาจัดรายการคิดว่าใครจะฟังใคร
ไม่มีเป็นรายการวาไรตี้มากๆที่แบบว่าทุกคน4คน4สไตล์ทำ4อย่างพร้อมกันในเทปเดียว ใช่พร้อมกัน4อย่าง
ยืนยันว่าเราสองคน
รักกันดีครับ
รักกันครับ
รักกันดีตีกันตาย
ตีกันตายครับ ตีกันตายหยิกหลังกันบ้างบางทีเป็นสีสันของชีวิต
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
ไม่ต้องฝากอะไรนะ ฝากอะไรอ่ะ
มีแฟนคอน
อ๋อฝากเหรอ
โอ้ fan con
เฮ้ยเฮ้ย
สักหน่อยสักหน่อย
ไม่ไงมาไม่มาไง
แฟนคอนครั้งนี้จะแตกครั้งที่แล้วยังไง
คือครั้งที่แล้วเป็น fan con รวมใส่รหัสคราวนี้เนี่ยมาเป็น fan con เดี่ยวจูกับมาร์คครับจูเนียร์มาร์ค fan con จัดวันที่ 12 สิงหาครับขายบัตร 22 มิถุนายนนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากด้วยนะครับมาดูกันเยอะ
หลายคนคาดหวังว่าเราจะได้เห็นมาร์คในสิ่งที่ไม่ได้เห็น
มาร์คเนี่ยเขาคิดโชว์ตัวเองไว้ประมาณนึงแล้วบอกเลยว่าตระการตา เดี๋ยวจะได้ดูมุมที่มาร์คไม่ค่อยได้แสดงให้คนอื่นเห็น
ในฐานะหัวเรือเราอยากเห็นอะไรในคู่เขา
พูดเลยว่าอยากไปมาก เดี๋ยวจะไปนั่ง 12 ใช่ไหม จะไปตั้งแต่วันที่ 10 เลย
ไปเจอใคร
วีเดมเอส
เอาเหรอ
วันที่ 10ไปเจอวีเดมเอส
เอาไปตั้งแต่วันที่ 11 เลย
วันที่ 11
ไปทุกคนไปทุกคนแต่ว่าผมจะไปร้องแต่เที่ยงคืน
โอเคได้ โอเคได้
ผมจะไปนั่งเชียร์จูมาร์คจูมาร์ค
ได้เดี๋ยวคุณไปบอกเดี๋ยวรปภให้มาไล่
ที่บุ๊กกระโดดเรือบุ๊กจะ add อะไรเพิ่มหรือฝากอะไรให้เขาพิจารณา
บอกเขา
ก็อยากเชิญชวนทุกคนครับ อยากให้ไปคอนเสิร์ตของทุกคู่เลย ใช่ก็ GMM ก็ประกาศไปแล้วว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างครับผมใครจับจ่ายใช้สอยก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะครับ
ถ้าเขาเอาเพื่อนสนิท
แต่จูมาร์คห้ามลืมครับเพิร์ต้า
ถ้าเขาเอาเพลงเพื่อนสนิทเราไปร้องได้ไหม
เราเอาคนที่ร้องมาร้องด้วยเลยดีกว่า สนใจไหมสนใจไหม
ก็ดีนะ
ถามดูถามเลยยัง
เดี๋ยวรอกับพี่มาขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่ายังไม่รู้รายละเอียดขอบคุณครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ